สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องแอปการแปลภาษากันนะคะ ซึ่งแอปการแปลภาษาจะมีมากมายหลายรูปแบบหลายเวอร์ชันนะคะ ซึ่งที่เราเอามานำเสนอนะคะก็คือแอป Google Translate ซึ่งแอป Google Translate จะเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับนักศึกษานักเรียนนะคะ ซึ่งด้านบนของแอป Google Translate นะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ เราก็สสามารถสลับภาษากันได้นะคะ ลงลงมาก็คือกล้องนะคะ เมื่อเรากดไปที่กล้องก็จะเป็นรูปภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ เมื่อเราสังเกตคำว่าเริ่มเลยนะคะ จากภาษาอังกฤษจะแปลเป็นภาษาไทยให้นะคะ เมื่อเรามากดที่สแกน ก็จะขึ้นภาษาอังกฤษนะคะ เราทำการกดไปที่ปุ่มวงกลมนะคะ ก็จะถ่ายรูปแล้วก็จะขึ้นแปลภาษามาให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้มันจะสแกนก่อน มันจะขึ้นแบบนี้มาให้เราก็ทำการระบายสีนะคะ ตรงที่กรอบภาษาอังกฤษ มันก็จะขึ้นการแปลภาษามาให้นะคะ เมื่อเราสังเกตคำว่านำเข้านะคะ ก็คือจะนำรูปภาพเข้ามานะคะ ซึ่งเมื่อเรามากดที่การสนทนานะคะ ก็คือให้เราพูดภาษาอังกฤษไปนะคะ การสนทนาการสนทนากันสองคนนะคะ เมื่อเรามากดที่ถอดเสียงก็คือให้เราพูดภาษาอังกฤษเข้าไปนะคะ แล้วก็จะแล้วก็ตัวนี้ก็จะทำการแปลภาษามาให้เราเลยนะคะ ซึ่งเรามาสังเกตดูสามเหลี่ยมด้านบนกันบ้างนะคะ ก็จะมีให้เราลงทะเบียน ซึ่งเราได้ทำการลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าแรก มี Facebook แล้วก็การการแปลแบบออฟไลน์ ซึ่งการแปลแบบออฟไลน์ก็คือการไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการตั้งค่า มีการช่วยเหลือ แล้วก็มีความคิดเห็นค่ะ ขอบคุณค่ะ